ดึกดึกดื่นดื่นมืดค่ำ เราก็ยังลุยกันอยู่นะครับกับภารกิจปรับ พื้นที่นะครับให้ราบเรียบ ต้นไม้นี่ก็ต้องเอาออกนะครับโอ้โหใหญ่โต ใหญ่โตมโหฬาร ว้าว โอ้โหเรียบร้อยครับ กับภารกิจ ขุดต้นไม้นะครับโอ้โหยักษ์ใหญ่ <laughs> นี่นะครับกับพลังแมคโคร ตอนนี้ก็ทำงานเข้าชั่วโมงที่สี่แล้วนะครับโอ้โหต้นไม้ที่ขุด ต้นนี้นะฮะ ถือว่าเป็นต้นที่ใหญ่ที่สุดนะครับ แต่ด้วยพลังของ นะครับพระเจ้าแมคโคร ก็สามารถล้มได้นะฮะ นะครับกับ ทีมงานหจกแก้วนะครับอำเภอ จตุรัสจังหวัดชัยภูมิสนใจเรียกใช้ได้นะครับโอ้โหคุ้มค่ามาก นะครับ หลังจากโค่นต้นนะครับหรือว่า เอาต้นมันขึ้นมาแล้วก็จะเป็นหลุมร่องหลุมใหญ่นะฮะ แมคโครก็จะเอาดินนะครับโกยดินเพื่อกบในร่องหลุม คืนนะฮะ ที่จะได้เสมอ ส่วนต้นไม้ก็ต้องทำลายไปครับ ค่อยๆหั่นนะครับ <laughs> ถ้าไม้เนื้อแข็งก็จะใช้ประโยชน์ได้นะฮะแต่ถ้าไม้เนื้อไม่ดีก็ ว่ากันไปอาจจะทำฟืน ครับก็เสร็จสิ้นนะครับ ภารกิจ ถอนต้นไม้นะครับ เพียงในเวลา ชั่วพริบตานะครับ ไม่ถึงสิบนาที คลิปนี้ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม ก่อนจากกันวันนี้เหมือนเดิมนะครับ ทรงชัยถ่ายภาพและทรงชัยก็ให้เสียงภาษาไทย นะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ